อาทิตย์ที่ผ่านมาพาคุณแม่มาหาอะไรกินที่ emsphere เพิ่งเคยพาคุณแม่มาครั้งแรกที่ห้างนี้ มาลองกินราเมงร้าน hachicken kyotoramen จ้ะ ราคาก็น่ารักนะร้านนี้ ราคาไม่แรง อันนี้เป็นเมนู signature ที่เขาแนะนำจ้ะ แล้วก็เนื้อเป็ดมาพร้อมเนื้อเป็ด
ตัว signature เนื้อเป็ดเนื้อเป็ด
คุณแม่มัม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 คุณแม่
แอบชิมของแม่หนึ่งคำไก่คาราโอเกะ มายองเนส
สรุปคุณแม่บอกอยากกินไก่คาราโอเกะ ก็เห็นกินไปนิดเดียว ฉันก็เลยกินสองชามคนเดียวเหมือนเคย
เนื้อเป็ด
ก่อนมากินข้าวพอดีจัดน้ำไปหลายแก้วเลย ทั้งชานมไข่มุก ทั้งชาไทย คุณแม่เลยอิ่มก่อน ข้าวก็รสชาติดีนะ น้ำซอสเขาไม่เค็มไม่หวานจนเกินไปดี น้ำซุปก็ละมุนมาลองกันได้จ้า hachicken kyotoramen ที่ emsphere ข้างๆ KFC จ้า ครัวก็จะเปิดโล่งทำข้างหน้านี้เลย ฝั่งตรงข้ามก็เป็นร้านนั่ง ร้านไม่ใหญ่นะคะ โต๊ะไม่เยอะ แต่ก็บริการดี